อ๋อ
ย่ำอย่างอยู่หันน่ะ
โอ้ไปที่ไหนนะมาเอาหาลุงไอ้นี่
อ๋อ ท่านเจ้าเป็นอสม
โอ้อสมอเอาสม่ำเสมอนะคะ
แม่ ได้ว่าเอาสม่ำเสมอเอาใจ เสมออีกอ่ะ
ครับลุงไอ้นี่มาเอาสมอบอกแปลว่าเอาสม่ำเสมอนี่
แล้วลุงไอ้ได้ยินข่าวบ่สบายแหละเป็นอย่างเมอละกะ
ไอมาเดือนหายละลาเลย
ฮัลโหล
เนี่ยไม่ได้หาหมอนะ
โอ้จะไปจะได้
เออที่จริงไฮโดรโปนิกอะ
เมีย นี่ลูกบ่มีสตังค์
ครับเข้าไปเข้าไป
ตัวสักบาทเลย
เอ็นดูล่ำเนาะ แต่งหน้าหมองสักเต่าอ่ะ อืม อันเอาอี้เดี๋ยววันผูกเนาะน้องป้าลุงอ้ายไปหาหมอ เนาะกี่ข้าวงานแล้วก็ท่าอยู่ที่บ้านเนอะจะปาไปส่งที่โรงพยาบาล
ได้ครับเดี๋ยวลุงอ้ายจะรอที่บ้านเนอะ อ้ายจะแต่งตัวรอรอไว้รอนะครับ
แต่น้องขออย่างหนึ่งนะยามลุงอ้ายไอเนาะลุงอ้ายเอาผ้าขาวม้าที่ลุงอ้ายฮักเนี่ยตืดปากเหียหน่อยเนาะจะได้ป้องกันเชื้อโรคแพร่กระจายสู่ตั้งนอกเนาะต้องป้องกันจึงตัวเก่าแล้วก็ตึงลุงอ้ายตัวเองเนาะ
อ๋อได้นะครับเดี๋ยวลุงอ้ายจะเอาผ้าผืนนี้ตืดปากเวลาไอนะครับ ลุงอ้ายก็ขอขอบคุณนะครับที่แนะนำเรื่องนี้นะครับ
เจ้า ไอ้เลยน้องไปกันเนอร์เดี๋ยวผูกป้ากันเนอร์
ได้ครับ
เจ้า โอ้ลุงอ้ายใจเย็นๆกะจะตื่นเต้นอย่างปะล่ำปะเหลือเดี๋ยวหัวใจจะวายตายก่อนหู้ผลแล้วนะ
ก็เบิ่งฮือลุงอ้ายตื่นเต้นจะได้ลุงอ้ายบ่เคยมาหาหมอกำเตือเลย ใจลุงอ้ายเต้นว่าวัดได้บ่เนาะเป็นเก้าลิตรพุ่นเนาะ ไอก็ไอหัวใจก็เต้นมือก็เย็นมื้อนี้ล่ะเฮ้ย มือเย็นนะครับมือบ่เดียวถ้าลุงอ้ายไปยุบสตางค์นะเป็นเงินญี่ปุ่นนะอีลา
มันเป็นจะได้เงินญี่ปุ่น
ก็เงินเย็นนะกะอีลาเฮ้ย
โอ้เป็นจะนั่นนี่บอก ไอ้แน่เปิดมาห้องเรา
เดี๋ยวลุงอ้ายไปหาหมอกันเนอะเดี๋ยวคุณอสมรอลุงอ้ายกำไปดีไปละนะ คุณหมอสวัสดีครับ เอ่อเก้าอี้คุณหมอเหมือนกับเก้าอี้สวนสนุกมันไม่อยู่เยกนี่แหละครับนี่ ฮะ
อาการไอของลุงอ้ายเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ก็ไอตึงวันนะครับไอคอกแคกแคกไอกระดกกระแดกอยู่เอี้ยครับ เออตึงหูจักหายนะครับ <coughs> ไอขนาดละครับ
อาการไอของลุงอ้ายตอนนี้ก็คงจะไอไปเรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่าไอเรื้อรังเนาะแล้วลุงอ้ายทานอาหารได้เยอะไหมครับ
โอ้กินได้พอมาได้หลายนะครับคุณหมอ รู้สึกโอ้ร่างกายอ่อนเพลียขนาดเลยครับ
ครับผมแล้วถ้าสมมุติว่าลุงอ้าย ป่วยเป็นโรคในโรคหนึ่งขึ้นมาเนี่ยลุงอ้ายจะทำใจได้ไหมครับ
โอ้โรคมันไล่แรงก่อนนะครับคุณหมอ ผมลุงอ้ายก็โอ้ถ้ามันเป็นแต่ก็คงจะทำใจได้อยู่ครับ
ครับผมหมอขอรับรอง นะครับว่าถ้าลุงอ้ายป่วยเป็นโรคใดโรคหนึ่งขึ้นมาเนี่ยลุงอ้าย รักษาหายขาดได้แน่นอนนะครับเนาะถ้าลุงอ้ายทานยาครบตามกำหนดหรือทานยาตามที่แพทย์สั่งนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีลุงอ้ายก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขได้นะครับเนาะ
อ๋อครับ
ครับผม ผลการตรวจโรคของลุงอ้ายนะครับปรากฏว่า ลุงอ้ายป่วยเป็นโรควัณโรคครับ
เดี๋ยวครับวัณโรค
ครับผม
ฮะเป็นได้จะไดวัณโรคอ่ะ โอ้มันไม่สาเหตุมาจากอย่างครับคุณหมอ
ก็ลุงอ้ายอาจจะได้ไปรับเชื้อจากที่อื่นมาก็ได้นะครับ
โอ้คุณหมอปัจจัยเด็ดขาดคุณหมอตรวจผลพิษละคุณหมอโอ้ปัจจัยเด็ดขาด